สีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์สีน้ำเงิน หรือไม่ก็สีครีมนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข นอกจากจะมีสีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลที่เป็นลักษณะเฉพาะบุคคลแล้ว ยังมีอะไรอีกบ้างที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตากระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์หนัง PU นะคะ ซึ่งด้านในเราก็จะลงยันคาถายันนี้จะมีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีค่ะ บริเวณด้านข้างนี้ก็จะเป็นยันศาสตร์ตัวเลข 16 ตัวนะคะ ซึ่งยันพลังตัวเลขนี้ก็จะมีชุดคู่เลขที่จะช่วยในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์เมตตามหานิยม ชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์ซึ่งเราได้จัดชุดคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์เสน่ห์น้ำมันพรายไว้ทั้งหมด 2 ชุดนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของความรักการงานการเงินได้ดีมากๆค่ะ รวมถึงชุดคู่เลข 1991 นะคะ ซึ่งชุดคู่เลขนี้จะช่วยในเรื่องของชื่อเสียงค่ะ ท่านไหนที่ประกอบธุรกิจกิจการร้านค้าต้องการให้งานที่เราทำเป็นที่รู้จักนะคะ ชุดคู่เลขนี้ก็จะช่วยดึงดูดพลังงานเรื่องนี้มานะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะถ้างานที่เราทำมีคนรู้จักมีชื่อเสียงก็จะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะด้วยชุดคู่เลข 159 นะคะ ซึ่งชุดคู่เลข 159 เป็นชุดคู่เลขเมตตามหานิยมค่ะ ช่วยในเรื่องของโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีชุดคู่เลข 4289 และ 6395 นะคะ 4289 เป็นยันพลังตัวเลขที่จะช่วยในเรื่องของการเงินการค้าขายด้วย 42 เป็นชุดคู่เลขเมตตามหานิยมนะคะ ช่วยในเรื่องของการเงินได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นชุดคู่เลขของเสน่ห์เสน่ห์วาจา 28 เป็นชุดคู่เลขตระกูลหงส์ชุดคู่เลข 89 เป็นชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะช่วยให้ชุดคู่เลข 428 มีพลังงานดีๆเข้ามาโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะคะ ชุดคู่เลข 6395 เป็นชุดคู่เลขที่ช่วยในเรื่องของโชคลาภโชคลาภในเรื่องของการเงินการงานความรัก และการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล แต่เรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลอันนี้แล้วแต่ฐานบุญของแต่ละบุคคลนะคะ 639 เป็นชุดคู่เลขโชคแห่งชัยชนะ เลข 6 หมายถึงเงินและความสุข เลข 3 หมายถึงการเคลื่อนไหวและพลัง เมื่อนำ63 มาประกบกัน นอกจากจะเป็นชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์แล้วยังช่วยในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะ เลข 39 เป็นชุดคู่เลขของโชคแห่งชัยชนะ เมื่อนำ639 มาประกบกันทำให้มีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินการงานความรักเข้ามานะคะ ด้วยการใช้ชุดคู่เลข 95 ซึ่งชุดคู่เลข 95 เป็นชุดคู่เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าคอยกำกับทำให้ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในเรื่องของโชคลาภค่ะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ เราได้ลงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ซึ่งไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ก็จะมีพุทธคุณในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ได้ออกแบบเป็นพิเศษนะคะ ตัวกระดุมค่ะ เราได้สั่งยิงเลเซอร์เครื่องหมาย infinity นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากล สัญลักษณ์ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ค่ะด้านในของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมีช่องใส่บัตรจำนวน5ช่องซึ่งเลข5ถือเป็นเลขมงคลเป็นเลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะด้านนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่เหรียญนะคะด้านในของกระเป๋าสตางค์จะมีช่องสำหรับใส่ธนบัตรสามารถใส่ธนบัตรแบงค์ละ 1,000 บาทได้เลยนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญนำโชคนะคะซึ่งตามศาสตร์ญี่ปุ่นจะถือว่ากระเป๋าสตางค์ที่มีเหรียญนำโชคจะช่วยดึงดูดในเรื่องของการเงินและโชคลาภมานะคะและเราได้เพิ่มความเป็นพิเศษนะคะด้วยการนำเหรียญนี้ไปผ่านพิธีปลุกเสกเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะด้านในของกระเป๋าสตางค์ทุกใบเราได้ใส่เหรียญนำโชคเข้าไปให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะลักษณะของกระเป๋าสตางค์ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะรูปแบบรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินค่ะลักษณะของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นหนัง PU นะคะซึ่งหนัง PU ก็จะมีอายุการใช้งานประมาณ 3-4 ปีนะคะกระเป๋าสตางค์ใบสั้นใบนี้จะเป็นใบสีน้ำเงินนะคะใบนี้จะเป็นหนังวัวเป็นหนังวัวแท้เรารับประกันหนังและซิป1ปีนะคะรุ่นนี้จะมีความเป็นพิเศษตรงที่ว่าเราแจกผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์สำหรับลูกค้าที่เลือกกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะคะซึ่งณเวลานี้ที่วัดเจดีย์จะให้บูชาในราคาผืนละ 1,000 บาทแต่เรานำมาแจกฟรีสำหรับลูกค้ากระเป๋าสตางค์รุ่นหนังแท้นะคะค่ะลักษณะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นมีซิปรอบเก็บเรียบนะคะซิปก็จะเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวนะคะตัวจับซิปเป็นเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งเราได้จัดทำเป็นพิเศษเลยค่ะเป็นสัญลักษณ์สากลดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ทุกสกุลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะด้านนอกของกระเป๋าสตางค์ค่ะโลโก้เป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งซึ่งด้านในเป็นดวงตาราดวงตาลึกลับแห่งเทพเจ้าเป็นเครื่องรางสากลที่จะช่วยดึงดูดเงินดึงดูดโชคลาภนะคะด้านหลังของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้เราลงยันคาถานะคะยันนี้จะเป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีค่ะพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นหนังแท้นะคะจึงสามารถกดทับยันลงที่บริเวณผิวของหนังกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะด้านในของกระเป๋าสตางค์ค่ะอันนี้เป็นเหรียญนำโชคนะคะด้านในของกระเป๋าสตางค์ก็จะมียันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ช่องใส่บัตรจำนวน 8 ช่องค่ะซึ่งเลข 8 เป็นเลขแห่ง Infinity เงินและโชคลาภเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะและเลข 8 ชาวจีนยังถือว่าเป็นเลขมงคลแห่งการเงินนะคะด้านนี้ก็จะมีที่คั่นของกระเป๋าสตางค์นะคะเพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันนะคะช่องใส่เหรียญก็จะอยู่ด้านนี้นะคะตรงนี้สามารถที่จะใส่สลิปหรือว่าเสก ข้อความหรือว่ากระดาษอะไรที่บริเวณตรงนี้ได้นะคะแต่ไม่แนะนำให้ใส่บริเวณด้านนี้นะคะเพราะว่าพลังงานจะปะปนกันนะคะด้านในของกระเป๋าสตางค์สามารถใส่ธนบัตรแบงค์ละ 1,000 บาทได้เลยนะคะลักษณะของกระเป๋าสตางค์รุ่นหนังแท้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเป็นหนังวัวลายซาฟิโนนะคะลักษณะรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะรุ่นนี้จะแถมฟรีผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินใบยาวใบนี้เป็นใบสีน้ำเงินนะคะเป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบ มีสายคล้องถอดเก็บได้นะคะ ซึ่งตัวจับซิปจัดทำเป็นพิเศษเลยนะคะ มีเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ เราสั่งยิงเลเซอร์เป็นพิเศษเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ดึงดูดเงิน เรียกได้ว่าจัดเต็มในเรื่องของความเป็นมงคลทุกจุดเลยนะคะ สายคล้องสามารถถอดเก็บได้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นจี้ดึงดูดเงินเหมือนกันนะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์แบบนี้ ลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะคะถ้าเป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบนะคะ จะต้องไม่มีช่องให้เงินรั่วออกไปเลยนะคะ ซิปเป็นซิปสีทองเกรดพรีเมียมนะคะ ลื่นมากเลยทีเดียวนะคะ รูปแบบของซิปด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็จะมียันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นสีทองด้านในนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งยันพลังตัวเลขนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาด้านนี้ก็จะเป็นยันพลังตัวเลข ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองชื่อเสียง ด้านนี้เราลงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เพื่อจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภการงานการเงิน ด้านนี้ก็จะเป็นยันคาถานะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา ช่องใส่บัตรจำนวน 8 ช่องนะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะซิปจะลื่นมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ตัวจับซิปก็จะเป็นจี้ดึงดูดเงินเหมือนกันนะคะค่ะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รูปแบบก็แบบนี้นะคะ สวยงามเลยทีเดียว สายคล้องถอดเก็บได้ เวลาใส่ก็ง่ายๆสบายๆนะคะ รูปแบบจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้กระเป๋าสตางค์ใบยาวสีน้ำเงินใบนี้นะคะ เป็นหนังวัวนะคะ ซึ่งหนังวัวนี้เรารับประกันหนังแท้ 1 ปีเต็มนะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับรุ่นหนัง PU นะคะ เพียงแต่ยันพลังตัวเลข 4289 และ 6395 เราจะใช้วิธีการกดทับบริเวณที่หนังลงไปเลยนะคะ เนื่องจากว่ารุ่นนี้เป็นหนังแท้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มียันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 เหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจเห็นชัดเจนหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น ยันคาถาแล้วก็ยันศาสตร์ตัวเลขเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้วิธีการกดทับไปที่บริเวณ ผิวของหนังของกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ รูปแบบซิปก็จะเป็นสีทองนะคะ ลื่นเลยทีเดียวนะคะ ตัวจับซิปก็จะเป็นจี้ดึงดูดเงินเหมือนกัน ช่องใส่บัตร 8 ช่องนะคะ รูปแบบก็จะคล้ายๆกันนะคะ ความกว้างของกระเป๋าสตางค์ก็จะเท่ากันนะคะ ค่ะกระเป๋าสตางค์ใบยาวรุ่นหนังแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับรุ่น PU นะคะ มียันพลังตัวเลขชุด 42896395 ทั้งหมด 4 จุด มียันคาถาแล้วก็มียันศาสตร์ตัวเลข 16 ตัวด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะ แต่จะไม่มีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เหมือนกระเป๋าสตางค์รุ่นหนัง PU นะคะ แต่เราก็ให้ลูกค้ามีความเป็นมงคลเหมือนกันค่ะ ด้วยการแจกฟรีนะคะ ผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์สำหรับกระเป๋าสตางค์รุ่นหนังแท้นะคะซึ่งเราบูชามาจากวัดเจดีย์ณเวลานี้ก็ราคาประมาณ 1,000 บาทนะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังของกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็จะมีช่องสำหรับใส่เศษสลิปหรือนามบัตรอะไรที่เรา ไม่มีความจำเป็นต้องใช้นะคะ แต่ต้องการให้ช่วยในเรื่องของความจำนะคะ ก็เรียกได้ว่าลึกเลยทีเดียวนะคะ สามารถใส่เศษกระดาษอะไรได้เพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันนะคะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังแท้สีครีมใบนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งยันคาถายันศาสตร์ตัวเลขเหมือนกันค่ะ เพียงแต่กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะคะ จะมีช่องใส่ธนบัตรจำนวน 4 ช่อง เดี๋ยวเราให้ดูความแตกต่างนะคะ อันนี้รุ่นใบสีน้ำเงินจะมีช่องใส่บัตรจำนวน 2 ช่องนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ช่อง แต่ความกว้างของกระเป๋าสตางค์จะพอๆกันเลยนะคะ ค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูลักษณะความกว้างของกระเป๋าสตางค์ทั้ง2รุ่นนะคะ ความยาวก็จะยาวเท่ากันนะคะ ความกว้างก็จะ กว้างนะคะ จะเหลื่อมกันนิดนึง ราคาก็เท่ากันเลยนะคะ ใบละ 1,965 บาทนะคะ สายคล้องก็ถอดเก็บได้เหมือนกันค่ะ รูปแบบของกระเป๋าสตางค์ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปนะคะ เราจะมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น วิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลขที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกโดยท่านเจ้าอาวาสระดับเจ้าคณะเรียกได้ว่าให้เฮงให้ปังกันเลยทีเดียวนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนัง PU รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ราคาใบละ 789 บาท กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังวัวแท้ ราคาใบละ 1,565 บาท เรารับประกันหนังและซิป 1 ปี รับโปรโมชั่นพิเศษผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ให้ลูกค้าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนัง PU รุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ราคาใบละ 987 บาท หนัง PU จะมีอายุการใช้งานประมาณ 3-4 ปีนะคะ รุ่นนี้จะลงพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เพิ่มด้วยนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังวัวแท้ราคาใบละ 1,965 บาท รุ่นนี้เรารับประกันหนังและซิป 1 ปี เราแจกผ้ายันเฉพาะรุ่นหนังแท้เท่านั้นนะคะ ท่านไหนที่รับโปรโมชั่นเป็นผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เรามีวิธีบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รวมถึงคาถาทำเป็นนามบัตรใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ให้ทุกท่านนะคะ กระเป๋าสตางค์ทุกใบของเราส่งฟรี EMS ทั่วประเทศลูกค้าท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปได้ประมาณ 3 เดือน แต่ปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้น ให้ทักกลับเรามาที่ LINE ID รับทรัพย์นะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีจำนวนน้อยมากๆค่ะ ใน 100 ท่านก็จะมีประมาณ 1-2 ท่านนะคะ ด้วยความเป็นมงคลของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฮวงจุ้ยกระเป๋าสตางค์สีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคล ทั้งศาสตร์ญี่ปุ่นและศาสตร์ฮวงจุ้ย รูปแบบกระเป๋าสตางค์ที่เป็นฮวงจุ้ยอันเป็นมงคล ยันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข พุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ผ่านพิธีปลุกเสกโดยพระอาจารย์เจ้าอาวาสระดับเจ้าคณะ ท่านสามารถทักเรามาได้ที่ LINE ID รับทรัพย์เพื่อขอเคล็ดลับต่างๆในเรื่องของการเงินได้นะคะ ค่ะสนใจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไม่ว่ารุ่นไหนนะคะ ทักเรามาได้ที่ LINE ID rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ 061-239-9287 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับฟังจนจบ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ